หอมไหมคะ
หอม
เด็กน้อยจะกินได้หรือเปล่านะคะ แล้วถ้า
เด็ก9 ขวบนะ กินต่อดีกว่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมารีวิวของจากจีนอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นหม้อไฟค่ะ ก็คือเป็นหม้อไฟที่ร้อนเองนะคะ ก็คือใครที่แบบว่าอยากจะไปปิกนิกไปอะไรอย่างนี้นะคะ นอกสถานที่เนี่ยคือสะดวกสบายมากๆ แล้วก็เป็นรสชาติของความเป็นจีนขั้นสุดนะคะ ทุกคนเพราะวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวอันนี้นะคะ อันนี้เป็นรส2ซุปค่ะ ก็คือมีซุปไก่นะคะ แล้วก็มีซุปหม่าล่าค่ะทุกคน ซึ่งรสนี้เป็นรสเลือดเป็ดนะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับพี่เซียวจ้านนะคะ ก็น่าจะรู้อยู่แล้วเขาจะมี2รสชาตินะคะ ก็คือรสนี้กับอีกรสนึงนะคะ ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของพวกหม่าล่าเนื้อวัวนะคะ ก็อาจจะไปโดนอันนั้นเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวอันนี้นะคะ อันนี้นะหลักๆก็จะมี2ซุปนะคะ ซึ่งเราอะเป็นคนไม่ทานเผ็ดเราก็เลยคิดว่า2ซุปน่าจะเหมาะกับเรามากกว่า แล้วก็ได้กินอะไรหลากหลายกว่านะคะ ซึ่งในวันนี้เรามีผู้ช่วยในการกินด้วยค่ะทุกคนแอบอยู่หลังกล้องแล้วก็แบบแอบอยากกินนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรีบทำกันค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเรารีบแกะออกมาดูเลยว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ด้านข้างนะคะ จะมีรอยประให้แกะอยู่นะ หลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะคะ ทุกคนหน้าตาดูดีมาก เขาก็จะมีแบบรูปภาพออกมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นแบบรสเลือดเป็ดเนาะทุกคน แล้วเขาก็จะมีวิธีการทำนะคะ วิธีการทำจะอยู่ด้านในนะคะ ซึ่งแบบสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ดีงามมากๆ เราจะมาเริ่มวิธีการทำกันนะคะ ก็คือแกะออกมาก่อนเนาะ ด้านในนะคะ เปิดออกมาปุ๊บนะคะ จะมีตะเกียบนะคะ แล้วก็มีเป็นวุ้นเส้นเนาะ อันนี้เป็นเลือดเป็ดนะคะ เป็นซองแบบนี้ อันนี้เป็นไข่ และด้านในก็จะมีอีกนะคะ อันนี้เป็นซุปไก่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นเครื่องนะคะ น่าจะเป็นเครื่องหม่าล่าทุกคน อันนี้เป็นเก๋ากี้นะคะ พวกเครื่องเทศเนาะ อันนี้เป็นพวกผักนะคะ ผัก และอันนี้ก็เป็นถุงทำความร้อนนะคะ และสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นเครื่องค่ะทุกคน แล้วก็มีช้อนให้ด้วยนะ เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แบ่งฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือฝั่งนี้นะคะ ก็คือฝั่งหม่าล่าเนาะ กับอีกอันนึงนะคะ ถ้าเป็นซองขาวกับวุ้นเส้นนะ ก็เป็นฝั่งน้ำซุปใสนะคะ เราจะมาเริ่มใส่กันเลยขั้นแรกนะคะ เราจะใส่ฝั่งหม่าล่าก่อน ซึ่งอันแรกที่จะใส่นะคะ เป็นเลือดเป็ดนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นผักเนาะ มีเครื่องต่างๆนะคะ ถัดมานะคะ อันนี้เป็นไข่เนาะ อันนี้นะคะ เป็นเครื่องหม่าล่าค่ะ เครื่องหม่าล่าเนาะ ถัดมานะคะ เราจะมาใส่เครื่องฝั่งนี้กันบ้างนะคะ อันนี้เป็นซุปใสนะคะ เป็นเครื่องเนาะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นพวกเกากี้นะคะ นะคะ แล้วก็ซองสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นซองซุปเนาะ หลังจากนั้นนะคะก็เติมน้ำลงไปนะคะ ตามขีด ถัดมานะคะ เราก็จะมาใส่ถุงร้อนกันค่ะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ ทุกคนจะเห็นขีดตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ เราจะเติมน้ำตามขีดนะคะ โอ้ หลังจากนั้นเราก็รอ 15 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะได้ทานแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเดือดเลยค่ะทุกคน แล้วก็หอมไหมคะ
อ๋อ
อยากกินไหมคะ
อยากกิน
<laughs> ตอนแรกอยู่หลังกล้องค่ะ แต่ตอนนี้คือทนไม่ได้นะคะ <laughs> มาเฝ้ารอหน้าหม้อเหมือนกันนะทุกคน ตอนนี้ก็คิดว่าใกล้ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเดือดแล้วนะ ถ้าอร่อยจะทำไม
อืมให้8 เต็ม 10อีก2 คะแนนค่าเผ็ด
อ๋อ เดาว่ามันน่าจะเผ็ดใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเด็กน้อยจะกินได้หรือเปล่านะคะ แล้วถ้า
เด็ก9 ขวบนะ
เด็ก9ขวบ เด็ก9ขวบค่ะ <laughs> คิดว่าอร่อยไหม
อร่อย ถือช้อนรอ
คิดว่าน่าจะอร่อย <laughs> เพราะว่าถือช้อนรอแล้ว อยากกินแล้วใช่ไหม รอแป๊บนึงได้ไหมคะ
กันแล้ว
ใกล้ได้แล้ว ใกล้ได้แล้ว ถัดมานะคะ เราจะมาด่านต่อไปก็คือด่านมาล่าของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ชิมกันคนละนิด โอเคไหมคะ ให้ชิมก่อนนิดนึง
จะเผ็ดหรือเปล่า
ให้ชิมก่อนนิดนึงว่าเผ็ดหรือเปล่านะ เพราะว่าเราเตรียมน้ำมาให้น้องแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องชิมก่อนนะคะว่าเผ็ดไหม
นี่คืออะไร
อันนี้คือรากบัวหนูกินสาหร่ายก่อนดีกว่า
นี่คือ
สาหร่ายน่าจะกินง่ายกว่า
อืม
เผ็ดมากไหม กินได้ไหม เผ็ดเหรอ <laughs> งั้นเราไม่กินแล้วดีไหม
พอ
<laughs> สรุปก็คือเด็กพ่ายแพ้ให้กับมาล่าของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนลองเองนะคะ ก็คือเด็กเราได้พ่ายแพ้ไปแล้วกับด่านมาล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนชิมเองนะ
กินต่อดีกว่า
คืออะไรคะ กินได้แล้วเหรอ แล้วก็กินน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ดูพยายามอ่ะทุกคน
ไม่ใช่
<laughs> ถ้าเธอไม่ไหวเธอก็ไม่ต้องกิน เดี๋ยวเราหาอย่างอื่นให้เธอกิน สาหร่ายอร่อยเหรอ
ใช่
อันนี้ต่างจากสาหร่ายทั่วไปยังไงคะ
ไม่กรอบ
แล้วรสชาติเป็นยังไง อร่อยไหม
เผ็ด
เผ็ดแล้วอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย <laughs> อร่อยด้วยเผ็ดด้วยสงสารจ้ะ ทุกคนคือน้ำซุปเข้มข้นมาก ถ้าเป็นแบบน้ำหม่าล่านะคะ น้ำซุปหม่าล่า คือถ้าเกิดว่าใครไม่ทานเผ็ดอย่างเราเชื่อไม่ทานเผ็ดก็คือจริงๆยังทานไหวอยู่ แต่ว่าก็จะรู้สึกว่ารสคือจัดจ้านนะคะ แต่ถ้าเป็นน้องๆอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบรู้สึกว่าเผ็ดแหละ บวกกับมันผสมน้ำมันวัวทุกคนมันก็จะแบบหอมแล้วก็จะได้แบบ feel เหมือนกินที่เสฉวนเลยอะทุกคนอันเนี้ยนะ ที่ชอบอีกอย่างคือเขามีมันฝรั่งค่ะทุกคนมันเหมือนแบบ feel ได้กินแบบซุปหม่าล่าจริงๆถัดมานะคะ เราจะมาชิมไข่กันนะ อันนี้เป็นไข่นะคะ ไข่ก็อร่อยนะทุกคน ข้างนอกมันจะแบบดึกหนึบดึงๆนิดนึงนะ แต่ว่าด้านในก็จะเป็นเหมือนไข่ต้มทั่วไป แต่ข้างนอกก็คือดี ถัดมาเป็นเลือดเป็ดนะคะ ส่วนตัวคิดว่าคำแรกอะทุกคน รู้สึกไม่เผ็ด แต่ว่ากินไปเรื่อยๆก็รู้สึกตามร้านนะคะ ว่าแบบว่าเริ่มรสจัดขึ้นมานิดนึงนะ เลือดเป็ดคือดีมากเลยอะมีความดึงนิดนึงนะคะทุกคน จริงๆก็คือถ้าเกิดว่าใครที่มีน้องๆนะคะ มีลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อาจจะให้น้องทานแบบซุปใสนะคะ ส่วนเราก็มาจัดการฝั่งหมาล่าเนาะ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้น้องก็ทานซุปใสไปแล้วนะคะ เกือบหมดนะ ตอนนี้ก็คือ <laughs> ต้องไปหาอะไรทานเพิ่มนะคะ เพื่อลดความเผ็ดจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่สามารถทานเผ็ดได้ ก็แนะนำว่าเอาเครื่องอะมาใส่ฝั่งนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่โดนซุปหม่าล่านะคะอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครแบบว่าไม่ทานเผ็ดไม่ทานเนื้ออย่างเงี้ยนะคะ เอาเครื่องมาใส่ฝั่งนี้ แล้วก็ใส่กับน้ำซุปอันนี้ก็อร่อยเนาะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ มีเด็กแอบแบบกินอยู่ข้างๆนะคะ
กินกล้วยแก้เผ็ดแล้ว
กินกล้วยแก้เผ็ดแล้ว โดยรวมเราคิดว่าดีงามนะคะ รสชาติดี ซุปหม่าล่าเนี่ยเข้มข้นจริง แล้วก็แบบเป็นชั้นของน้ำมันวัวค่ะทุกคน คือแบบว่าถ้าเกิดว่าใครที่เคยทานหม่าล่าที่ร้านจีนมาก่อนนะคะ ก็จะรู้ว่าที่ร้านจีนเนี่ยเขาจะใส่น้ำมันวัว เพื่อทำให้มันอร่อยขึ้นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาน่าจะมีน้ำมันวัวแน่แหละทุกคน มันก็เลยแบบรสชาติดีดีเลยนะคะ คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่คะข้างๆ ส่วนตัวคิดว่าดีดีงาม
9.5
9.5 เลยเหรอ ส่วนตัวให้ประมาณ 8.5 แล้วกัน เผื่อว่าอนาคตเจออะไรที่มันดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นส่วนตัวพอใจกับอันนี้มากๆ ก็คือเป็นความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็อร่อยเหมือนได้ไปกินที่เมืองจีนเลยค่ะทุกคน ดีงามมากๆ เดี๋ยวถ้าวันหลังนะคะ มีโอกาสเราจะมารีวิวของใหม่ให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ บวกกับแบรนด์นี้เนี่ย ส่วนใหญ่ขายได้ก็น่าจะเป็นพี่จ้านเลยนะคะ แฟนคลับพี่จ้านนะคะ สามารถซื้อไปลองชิมกันได้ แล้วก็มีหน้าพี่จ้านด้วยนะ เป็นแบบนี้นะคะโอเค เราจะไปกันแล้วนะคะ มาบ่งบอกกันหน่อยสิว่าคราวนี้รู้สึกดีหรือไม่ดีในการกินสิ่งนี้
รู้สึกเผ็ด รู้สึกเผ็ด
เผ็ดเหรอ แล้วก่อนหน้านี้ดีไหม ดีมากแค่ไหน
อืมไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้สิ แต่ว่าหมดถ้วยค่ะทุกคน <laughs> ก็คือช่างกล้องของเราไม่ต้องกินแล้วนะ เพราะว่าโดนเด็กแย่งกินไปหมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินกันแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างกล้องไม่ได้กินไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ